ขอกราบอภิวาทนมัสการ ขอโอกาสพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์ องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้า พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพ บุพการีผู้มีพระคุณผู้คุมกฎผู้คุมกรรม ต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏฏะสงสารทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสาร ในด้านความดีงามทั้งหลายตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ กล่าวกระผมกับพ่อพราหมณ์ขอรับ ขอโอกาสมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆอีกเช่นเคย เมื่อวานก็ห่างหายไปหนึ่งวันก็ขอขมาอภัยด้วยนะขอรับพ่อพราหมณ์ไม่พร้อม <laughs> ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะขอรับ ที่กรุณาช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ โดยเฉพาะท่านผู้ที่กดติดตามท่านที่แชร์ช่วยเป็นกำลังใจพ่อพราหมณ์ ก็ขอให้ รุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขปลอดภัย สมหวังสมปรารถนามากๆนะขอรับ ขอขอบพระคุณทุกกำลังสนับสนุนช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ ขอให้กิจการงาน เจริญรุ่งเรืองเป็นปาฏิหาริย์ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจหวังไว้ และมีความปลอดภัยจากพยันอันตราย ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงด้วยความดีงามสืบต่อไป ด้วยเถิดนะขอรับ คลิปนี้เนี่ยพ่อพราหมณ์ ก็จะขออนุญาตนะขอรับนำ ต่อจาก2ตอนที่แล้วนะครับต่อจาก 2-3 ตอนที่แล้วที่พ่อพราหมณ์ นำบันทึกรับคำพยากรณ์ที่ครูบาอาจารย์ เพื่อนท่านได้เมตตา นำคำพยากรณ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่มาเตือนลูกหลานชาวไทย ถึงเหตุการณ์มหันตภัย ของโลกที่จะเกิดขึ้นไปในภายภาคหน้ารวมถึงมีผลกระทบ ต่อพวกเราชาวไทยด้วยเพราะเราก็อยู่บนโลกนี้ ย่อม หนีไม่พ้นนะครับรับรู้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ คลิปนี้เนี่ย พ่อพราหมณ์จะพูดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระมหาเถระโพธิสัตว์ มหาบุรุษ ผู้ที่จะมากอบกู้โลกมหาบุรุษผู้ที่จะมาช่วย ยังพระพุทธศาสนาให้ครบ 5,000 ปีสืบต่อไป แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาปร บางท่านอาจจะมีความสงสัยว่าแล้วองค์มหาบุรุษพระมหาเถระโพธิสัตว์พระองค์นี้ท่านคือใคร ก็ฟังพ่อพราหมณ์ไปเรื่อยๆนะครับพ่อพราหมณ์จะอ่านนะอ่านอาจจะไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่ เพราะว่า พ่อพราหมณ์ดูแล้วคงไม่ได้วิเคราะห์อะไรคงจะอ่านไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณเพื่อนด้วยที่ส่งคำพยากรณ์ต่างๆเหล่านี้อันมีคุณค่า มาให้นะครับ ส่วนตัวพ่อพราหมณ์เชื่อ 100% ไม่รู้เป็นยังไงพ่อพราหมณ์เชื่อนะ เชื่อทุกองค์นะตั้งแต่หลวงปู่สังวาลหลวงปู่สนองหลวงปู่สวงแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆองค์ที่ท่านยังทรงธาตุขันธ์อยู่ในเมืองไทยเนี่ยที่ท่านทำนายเกี่ยวกับเรื่องของ ภัยพิบัติเกี่ยวกับเรื่องของเหตุ เพศภัยต่างๆในบ้านในเมืองในโลกเนี้ย พ่อพราหมณ์เชื่อจนมาถึงคำพยากรณ์ที่ เป็นรูปธรรมนั่นคือบอกวันเวลาเดือนปี กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นด้วยซึ่งพ่อพราหมณ์ก็อัดไป 2-3 คลิปก็ขอบพระคุณเพื่อนมากๆที่ติดตามกันเยอะเลย แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะเลยขอบพระคุณมากๆนะครับ พ่อพราหมณ์ว่าถ้าให้ดีจริงๆเนี่ย แชร์ช่วยแชร์ให้ไปเป็นประโยชน์นะแก่เพื่อนพ้องน้องพี่ลูกหลานเหลนหลนครอบครัวก็ว่ากันไปพ่อพราหมณ์ว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มาก ไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนครับรับรองไม่มีอะไรเสียหาย มีแต่กำไรกับกำไรอย่างน้อยเรารู้ข้อมูลเอาไว้แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งตัวตั้งตน เร่งการปฏิบัติทำมาหากินแล้วก็ทำกันไปครับ แต่การถือศีลการภาวนา การทำบุญเนี่ยเราควรจะเร่งเอาไว้นะครับในส่วนนี้รับรองว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน เพราะมีแต่บุญมีแต่กุศลมีแต่บุญบารมีของเรานั่นแหละ ที่จะช่วยตัวเราได้ให้เรา รุ่งเรืองมั่งมีสีสุขหรือ รอดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลาย แต่เราไม่ต้องไปมองถึง สถานการณ์ภายนอกนะ ในประเทศก็ดีในโลกก็ดีเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรอย่าไปคาดหวังใดๆนะ ครับเพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายสิ่งหลายอย่าง ส่วนมากมันก็เกิดจากความรักความโลภความโกรธความหลงความโลภของมนุษย์นั่นแหละนะฮะผู้ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของบุญกุศลศีลธรรมคุณงามความดีโลกมันก็เลยวิบัติอย่างที่เราเห็นอยู่นี้นี่แหละนะครับ แต่เรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่พวกเราควรจะมีความภาคภูมิใจ แต่คำพยากรณ์เนี่ยมีอยู่3ตอน ตอนที่1ก็คือที่ครูบาอาจารย์ท่านส่งมาให้นี่ก็คือ เป็นฉบับย่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวของมหันตภัย โลก สงครามโลกฉบับย่อ แต่มันมีฉบับจริงซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะฮะว่าเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้น กับประเทศไทยเราบ้าง โดยเฉพาะโลกนี้อะไรเนี้ยมันจะเกิดขึ้นอะไรบ้าง มีอีกเยอะ เดี๋ยวเราฟังดูเพื่อนๆก่อนถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เอามาพูดก็เดี๋ยวภายภาคหน้าอาจจะเอามาพูดนะครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะอ่านเลยนะครับจะอ่านแล้วก็คงไม่ได้วิเคราะห์อะไรนะครับ อ่านเกี่ยวกับการปรากฏตัว ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระมหาเถระโพธิสัตว์ ผู้ทรงบุญญาภิสมภาร เชี่ยวชาญด้านอิทธิฤทธิ์มีบุญญาฤทธิ์ซึ่งสะสมมาด้วยดีแล้ว จะเป็นผู้ที่มากอบกู้โลก มากอบกู้พระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรให้ครบ 5,000 ปีสืบต่อไปในภายภาคหน้านู้นนะครับ ก็พ่อพราหมณ์ขออนุญาตอ่านเลยนะครับ อ่านตามคำบันทึกของท่านนะอ่านตามคำบันทึกของอาจารย์ที่ท่านได้บันทึกไว้แล้วท่านส่งมาให้พ่อพราหมณ์เลยนะครับ ตอนที่1ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคลื่นยักษ์มาถึงท้ายหมู่บ้านของชาวพุทธ100หลังคาเรือน ในเขตภาคกลาง อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ และภาคอีสาน ในเขตตอนใต้ของตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้ว คลื่นยักษ์จะหยุดลงทันที เพราะหลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ได้ใช้อิทธิฤทธิอภิญญา ช่วยหยุดระลอกคลื่นนั้นไว้ คลื่นยักษ์ ที่ซัดมาเป็นระลอกพร้อมกันทั่วโลก จึงหยุดลงพร้อมกันทันที ถ้าท่านไม่ช่วยไว้ ระลอกคลื่นยักษ์ จะซัดไปจนถึงสุดขั้วโลกเหนือเลย เมื่อระลอกคลื่นยักษ์นี้ ซัดมาถึงค่อนโลกพร้อมกันแล้วจึงหยุดลง ในแต่ละประเทศทั่วโลก จะได้รับความเสียหายอย่างหนัก สาหัสมาก จากมหาภัยพิบัติครั้งนี้ แต่ละประเทศทั่วโลกจะใช้เวลาฟื้นฟูประเทศประมาณ 4-5 ปี แม้ในประเทศไทย ก็ต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 ปีเช่นกัน ในการฟื้นฟู ในประเทศไทยกว่าจะเดินทางสัญจรได้ จะต้องใช้เวลา 2-3 เดือน หลังจากมหาภัยพิบัติโลกนี้สิ้นสุดลง ประชากรในไทยจะตายไปประมาณ 4 ใน 5 ส่วน จะเหลือประชากรเพียง 22 ล้านคนเศษ ส่วนประชากรในโลก จะตายไปประมาณ 2 ใน 3 ส่วน ประชากรจะเหลือเพียง 2,500 ล้านคนเศษ ครูบาอาจารย์ท่านได้เล่าต่อไปว่า ตรงที่ที่คลื่นยักษ์หยุดลง ณ ท้ายหมู่บ้านของชาวพุทธจำนวน 100 หลังคาเรือน ด้านหน้าของหมู่บ้านชาวพุทธ จากตรงนั้นไม่ไกลจากหมู่บ้าน จะมีภูเขาลูกเตี้ยๆ ไม่สูงมากนัก และจะมีวัดเล็กๆ อยู่บนภูเขาลูกนั้น ณ ที่นั้น หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ผู้มีบุญญาภิสมภาร ถึงพร้อมด้วยบุญญฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ เชี่ยวชาญอภิญญา พร้อมด้วยคณะลูกศิษย์ที่เป็นพระภิกษุ ซึ่งมีจำนวน 72 รูป ในบรรดาพระภิกษุที่เป็นลูกศิษย์ทั้ง 72 รูป เป็นพระอรหันต์เกือบทั้งหมด และมีพระอริยบุคคลชั้นอื่นๆจำนวนนิดหน่อย ส่วนที่เป็นพระปุถุชน ที่กำลังทำความเพียรประมาณ 4-5 รูป หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ พร้อมด้วยคณะศิษย์ จะเป็นคณะสงฆ์กลุ่มสุดท้ายในโลก ที่รอดชีวิตจากมหาภัยพิบัติครั้งนี้ พระมหาเถระโพธิสัตว์ จะมีความสามารถ อย่างรู้อุปนิสัยของบุคคล บุคคลใด บุคคลนี้ว่า จะสามารถบรรลุธรรมได้ด้วยวิธีใด ใช้เวลาเท่าไหร่ และจะสามารถบรรลุธรรมได้ด้วยวิธีใด บรรลุธรรมถึงขั้นใด ถ้าไม่สามารถบรรลุธรรมในชาตินี้ จะไปบรรลุธรรมในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใด จะบรรลุธรรมขั้นใด และใช้เวลาเท่าไหร่ บุคคลนี้บำเพ็ญบารมีเพื่อปรารถนาเป็นอะไร หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ท่านจะสั่งสอนสติปัฏฐานสี่ ให้กับชาวบ้าน ที่เป็นชาวพุทธ 100 หลังคาเรือน ในช่วงปีพ.ศ.
172 ทำให้ชาวบ้านเหล่านั้น บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบัน จนถึงพระอนาคามี ใช้เวลาอย่างมาก3 เดือน ในบรรดาชาวบ้านที่เป็นชาวพุทธ100 หลังคาเรือน จะบรรลุธรรมเป็นส่วนมาก แต่จะมีส่วนน้อยเท่านั้น ที่ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แม้จะไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็ทำให้ศรัทธาของเขาเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้น รอติดตามตอนที่2ตอนที่1พ่อพราหมณ์ก็อ่านจบไป นะครับ ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่า หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์พระองค์นี้ ซึ่งจะเป็นบุคคลในตำนานจะเป็นมหาบุรุษ จะเป็นพระมหาเถระโพธิสัตว์ที่ ทั่วโลกให้การจดจำ พูดถึงท่านอีกนานแสนนานเลย ท่านคือใคร เดี๋ยว ตอนหน้าๆจะบอกว่าท่านคือใครทรงพระนามว่าอะไร ในภายภาคหน้าจะ บรรลุพระโพธิญาณองค์ที่เท่าไหร่ทรงพระนามอะไรนะครับแต่ในตอนที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เนี่ยมีตอนหนึ่งที่ท่านบอกว่า ในขณะที่คลื่นยักษ์หยุดลงพร้อมกันทั่วทั้งโลกนะไม่ใช่หยุดแค่ในประเทศไทยนะท่านหยุดเอาไว้พร้อมกันทั่วทั้งโลก ไม่ห่างจากหมู่บ้านชาวพุทธไปมากนักเป็นภูเขาลูกเตี้ยๆ ที่นั่น จะมี สำนักสงฆ์หรือวัดเนี่ยเล็กๆอยู่บนภูเขา หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ท่านจะออกมา หมายถึงว่าหลวงพ่อท่านอยู่วัดนี้เนี่ย อันนี้นี่เป็นบทวิเคราะห์ของพ่อพราหมณ์นะครับไม่ได้เกี่ยวเนื่องด้วยคำพยากรณ์นะแต่ก็ขอวิเคราะห์หน่อยมันจะได้อรรถรสใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าหลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์พระองค์นี้ท่านยังมีชีวิตอยู่หรือไม่มีอย่างแน่นอน 2แล้วท่าน บรรพชานานแล้วยัง ชื่อว่าพระมหาเถระโพธิสัตว์เนี่ยต้องมากกว่า20พรรษา 3ท่านอยู่ที่จังหวัดไหน พ่อพราหมณ์วิเคราะห์ว่าอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แน่นอน 4แล้วท่านอยู่บริเวณใด เรื่องบริเวณเนี่ย คงจะพูดได้แค่อำเภอ อยู่บริเวณอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นั่นแหละ วัดอยู่บนภูเขาลูกเตี้ยๆนะครับแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ปรารถนาที่จะเผยตัวนะ รวมทั้งอาจารย์ที่ท่านให้ข้อมูลมาท่านก็ไม่ปรารถนาที่จะเผยตัวเช่นเดียวกันแต่พ่อพราหมณ์วิเคราะห์นะครับอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ของพ่อพราหมณ์เองนะต้องเข้าใจ <laughs> เพราะถ้าไม่วิเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้อรรถรสใช่ไหมครับ ลองมาฟัง ตอนที่2ต่อไปนะครับตอนที่2เดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะอ่านเลยนะครับ ตอนที่สอง ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาเล่าให้ฟังต่อไปว่า เมื่อคลื่นยักษ์หยุดลง หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ท่านจะเดินลงมาจากวัด เพื่อสำรวจดูความเสียหาย และท่านได้พาคณะลูกศิษย์ ไปช่วยเก็บศพมาเผาทำพิธีกรรม แต่เนื่องจากศพมีจำนวนมาก จึงทำให้ไม่สามารถเก็บศพได้ทันเวลา พอระยะเวลาผ่านไปหลายวัน ศพเริ่มขึ้นอืดเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ จึงได้ใช้อิทธิฤทธิอภิญญา ให้ศพที่ถูกดินโคลนกลบนั้นโผล่ขึ้นมา แล้วเผาด้วยเตโชธาตุ ไฟที่เกิดจากฤทธิ์ ส่วนศพในบริเวณอื่นๆ ท่านจะใช้ฤทธิ์ ให้ศพที่ถูก กลบทับด้วยดินโคลนโผล่ขึ้นมาทั้งหมด เท่าที่เห็น จำนวนศพทั้งหมดกองเป็นภูเขาลูกสูงๆเลย ซึ่งเป็นภาพศพที่ขึ้นอืดเขียวและมีกลิ่นเหม็นกองอยู่ และจะมีรถมูลนิธิ มาเก็บศพทั้งหมดไปทำพิธีกรรมต่อไป ซึ่งกว่าศพจะถูกเก็บหมดต้องใช้เวลาหลายวันมาก และยังเห็นอีกว่าคนที่ตายส่วนมาก จะไปแออัดยัดเยียดกันในนรก ขุมต่างๆ ส่วนคนที่ตายแล้วเกิดเป็นเปรตและอสุรกาย ที่ยังค้างอยู่บนโลกมีจำนวนน้อยมากๆ จากนั้นหลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ จะแผ่บุญให้พวกเปรตและอสุรกาย ที่ยังค้างอยู่บนโลก มีจำนวนน้อยมากๆ เหล่านั้น ให้ได้ไปเกิดใหม่บนสวรรค์ทั้งหมด หลังจากมหาภัยพิบัติได้หยุดลงประมาณ2 เดือนกว่า เข้าเดือนที่3ชาวบ้านได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคล เริ่มทยอยตายลงเพราะหมดอายุไข ภายในช่วงเวลา 4-5 วัน จนเกือบหมดหมู่บ้าน ส่วนผู้ที่ยังไม่บรรลุมรรคผลใดๆ ก่อนจะหมดอายุไข7 วัน หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ได้บอกให้ปฏิบัติกรรมฐาน หลังจากตายแล้วก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์ ช่วงก่อนที่ชาวพุทธในหมู่บ้านจะทยอยตายลงเกือบหมดนั้น หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ได้ออกไปสำรวจพื้นที่ สำหรับที่ตั้งวัดใหม่ ในเขตอำเภอปัวจังหวัดน่าน ซึ่ง พื้นที่ที่ท่านเห็นว่าเหมาะสม เป็นพื้นที่ราบบนภูเขา และหลังจากนั้น4 วัน หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ได้เดินทางไปอีกครั้งหนึ่ง และได้เจอ กับเจ้าของที่ดิน เมื่อสนทนากันเล็กน้อย เจ้าของที่ดินก็ได้ถวายที่สำหรับสร้างวัด ตัดกลับมาที่หมู่บ้านชาวพุทธ ในช่วงเวลาที่ออกไปสำรวจพื้นที่สร้างวัดใหม่นั้น ชาวพุทธซึ่งเป็นพระอริยบุคคลในหมู่บ้าน ทยอยตายลงเกือบทั้งหมด เหลือเพียงแต่ชายสูงวัยคนหนึ่ง ในวันที่หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ พร้อมด้วยคณะศิษย์จะเดินทางไปที่ใหม่ ท่านได้เลือกลูกศิษย์ไว้3 รูป เพื่ออยู่ช่วยอนุเคราะห์ให้ชายสูงวัยได้ใส่บาตรทำบุญ และเมื่อชายสูงวัยหมดอายุขัยแล้ว ให้ช่วยเผาศพชายสูงวัยด้วย พระ3 รูปนั้นเป็นพระอายุ7 พรรษา1 รูป และพระที่เพิ่งบวชใหม่ได้ไม่นาน2 รูป พระ2 รูปในวงเล็บพระ2 รูปเป็นฝาแฝดกัน หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ได้เขียนที่อยู่ให้ลูกศิษย์ที่คอยอนุเคราะห์ชายสูงวัย ชายสูงวัยคนนี้จะมีอายุอีกประมาณ 2-3 เดือนก็จะหมดอายุไข เมื่อหมดอายุไขแล้ว ท่านได้สั่งให้ลูกศิษย์ทั้ง3 รูป เดินทางตามไปทีหลัง ส่วนท่านจะพาลูกศิษย์ส่วนมาก เดินทางไปก่อนด้วยฤทธิ์ หลังจากที่ชาวบ้านคนสุดท้ายในหมู่บ้านหมดอายุไขแล้ว ลูกศิษย์ทั้ง3จึงเดินทางไป ยังจังหวัดน่านตามที่อยู่ หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ ผู้เป็นอาจารย์ได้ให้ไว้ ระหว่างการเดินทางไป หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์ได้คอยสอดส่องให้ความดูแลปลอดภัย แก่ลูกศิษย์ตลอดการเดินทาง ตั้งแต่ตอนเช้าตื่นมา หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์นั้น จะใช้อิทธิฤทธิ์บันดาลให้เกิดน้ำดื่มน้ำใช้และอาหารทิพย์ ตลอดที่คณะลูกศิษย์เดินทางไปจนถึงที่วัด รอติดตามตอนที่3นะ ตอนที่2ก็จบไปนะฮะ ในตอนที่2เนี่ย มันเป็นตอนที่หลังจากคลื่นยักษ์หยุดลงใช่ไหมอันนี้เป็นบทวิเคราะห์พ่อพราหมณ์นะหลังจากที่คลื่นยักษ์หยุดลง ทั่วโลกพร้อมๆกันนะหยุดลงทั้งหมดนะ พอคลื่นยักษ์หยุดลงเนี่ยน้ำก็คงจะไหลกลับคืนไปที่เก่านะน้ำก็คงยังไม่ได้ค้างอยู่อย่างนั้นหรอกใช่ไหมสมมติคลื่นสูงๆน้ำก็คงไม่ได้ค้างอยู่อย่างนั้นน้ำก็คงจะไหลกลับไปที่ที่เขามานั่นแหละไหลกลับไปที่เดิมนะคงจะเป็นเช่นนั้นนะประมาณนั้น ท่านจะมาสำรวจดู ความเสียหายมาสำรวจดูก็เห็นซากศพเกลื่อนกลาดเน่า <laughs> ใช่ไหมศพเริ่มขึ้นอืดนะฮะ ท่านก็ได้ใช้อิทธิฤทธิ์ให้ศพโผล่ขึ้นมาแล้วก็ ช่วยสงเคราะห์ด้วยการเผา ด้วยเตโชธาตุคือกสิณไฟนะฮะที่เกิดจากฤทธิ์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดตรงที่พ่อพราหมณ์พูดตลอดมาคือพ่อพราหมณ์เป็นห่วง เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมชาติร่วมแผ่นดินรวมทั้งร่วมโลกด้วยตรงที่ว่า ชีวิตทุกชีวิตเกิดมาเนี่ย นะ ตายไปเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ชีวิตตรงนี้ ตายไปมันจะต้องไปเกิดอีกภพชาติใหม่ สร้างภพสร้างชาติจนไม่รู้จักจบจากสิ้นจนกว่า ดวงจิตดวงนั้น จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานเข้าใจไหมฮะ ที่พ่อพราหมณ์ทำคลิปขึ้นมาเนี่ย คลิป YouTube ช่องพ่อพราหมณ์นี่ก็มีแรงบันดาลใจมาจากอยากจะให้ทุกท่านมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนภพ เกี่ยวกับเรื่องของการเสวยภพชาติเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนภูมินะฮะ อย่างกรณีตรงเนี้ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พอท่านเห็นศพเยอะแยะท่านก็เล็งด้วย อตีตังสยานอนาคตังสยานใช่ไหมด้วยญาณของท่านเนี่ย ก็ไปเห็นว่า คนที่เสียชีวิตลงส่วนมากทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยนะ จะไปลงอยู่ขุมนรก เกือบทั้งหมดเลยท่านว่าอย่างนั้น บุคคลที่เป็นเปรตกับอสุรกายนี่มีส่วนน้อยใช่ไหม บุคคลที่เป็นเปรตอสุรกายเนี่ยคือ เป็นเปรตเนี่ย ยังไม่หนักเท่ากับลงขุมนรกนะ แสดงว่าตอนเป็นเปรตนี่ก็คือจิตของเขาเนี่ย อาจจะไปพวักพะวงเกี่ยวกับเรื่องของความโลภเกี่ยวกับเรื่องของความอยากได้อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะ อย่างจิตของอสุรกายเนี่ยก็ อาจจะเป็นตอนที่ก่อนจะตายเนี่ยเขาอาจจะ ลุ่มหลงหรืออาจจะห่วงหรืออาจจะกังวลกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะอย่างเงี้ย ยังไม่ใช่เจตนาแห่งกรรมที่มันรุนแรง แต่ทีนี้ ก่อนที่จิตทุกดวงจิตมันหลุดออกจากร่างในก่อนการเปลี่ยนภพเนี่ย นั่นแหละมันหมายถึงว่าถ้าจิตฝึกมาดีแล้วใช่ไหมก่อนตอนที่เรามีชีวิตอยู่ถ้าเรามันรักษาศีลมันสวดมนต์มันภาวนามันให้ทานมันสร้างบุญมันสร้างกุศล มันเจริญก็เจริญไม่ได้ยาก ทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนในทุกอิริยาบถสามารถทำได้ เจริญระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติระลึกนึกถึงใคร่ครวญในธรรมก็เป็นธรรมานุสติระลึกนึกถึงพระอริยสงฆ์เจ้าก็เป็นสังฆานุสติใช่ไหมอย่างเงี้ยระลึกนึกถึงศีลวันนี้ฉันรักษาศีลนะ ศีลฉันไม่ด่างไม่พร้อยศีลฉันไม่ขาด ศีลคือการตั้งใจคือการเจตนานี่แหละ หนึ่งก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสองก็ไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่พูดโกหกห้าไม่ดื่มสุราเมรัยอย่างเงี้ยนะ ใครครวญอยู่อย่างเงี้ยก็เป็นศีลานุสติกรรมฐาน แล้วระลึกนึกถึงความตายเกิดมา คนเราก็ต้องตายไม่มีใครที่ในโลกนี้ที่จะไม่ตายฉันก็ต้องตาย ทุกคนที่เกิดมาบนโลกไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ต้องตาย ดังนั้นฉันขอยอมรับนับถือความตาย คิดต่อเวลาตายไปฉันจะไม่ขอเยื่อใยอะไรอาวรณ์ในชีวิต ตายไปเมื่อไหร่ฉันจะไม่ขอเยื่อใยอะไรอาวรณ์ในทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองใดๆตายเมื่อไหร่ฉันจะไม่ขอเยื่อใยอะไรอาวรณ์กับหมู่ญาติมิตรสหายหรือเป็นหุ่มเป็นงวนใดๆทั้งสิ้นตายเมื่อไหร่ฉันขอไปพระนิพพาน ให้ตั้งใจไว้นะให้นึกออกไหมนึกออกไหมถ้าท่านยังไม่อยากไปพระนิพพานไม่ได้ว่าแต่ให้ตั้งใจไว้อย่างนี้ ถ้ามันหลุดจากพระนิพพานเวลามันคิดไปคิดมาคิดมาคิดไปคิดไปคิดมาจนจิตมีอารมณ์ชินน่ะ ใช่ไหมอารมณ์ชินในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ชินในศีลานุสติมรณานุสติและอุปสมานุสติอารมณ์มันชินตายไปอย่างน้อยอ่ะ ท่านจะได้มาเป็นพรหมถ้าไม่ถึงพระนิพพานก็มาเป็นพรหม ถ้าไม่ได้เป็นพรหมก็เป็นนางฟ้าเป็นเทวดาอย่างสบายๆแค่คิดแค่เนี้ยให้มีความเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่า คนเกิดมาแล้วก็อยู่กันไปอย่างนั้นนะโดยที่ไม่มีหลักไม่มีหลักใจหลักอะไรเลย นะอยู่ไปตามชะตากรรมแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมเกิดไปทางไหนนี่ยังไงฮะ ที่หลวงพ่อพระมหาเถระโพธิสัตว์พระองค์นี้ท่านบอกว่ามนุษย์โลกหลังจากที่ตายลงไปเนี่ย ท่านเห็นทั้งหมดว่า ลงไปอยู่ในขุมนรกเกือบทั้งหมด ก็แสดงว่ามนุษย์โลกตายไปจากเหตุการณ์นี้เยอะนะฮะไม่ใช่น้อยๆเลยประมาณ เกือบ 6,000 ล้านคนใช่ไหม อาจจะ 6,000 ล้านคนเลยนะ 6,000 ล้านชีวิตเนี่ย นี่จะนับแค่คนนะไม่นับเกี่ยวกับสัตว์นะสัตว์ไม่รู้อีกกี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้าน ใช่ไหมฮะ ดวงจิตทั้งหมดไปนรกเกือบทั้งหมดนะ เป็นเปรตเป็นอสุรกายส่วนน้อยด้วย แต่เปรตอสุรกายเนี่ยเขาสามารถที่จะโมทนาบุญได้ไงท่านก็เลย อุทิศบุญกุศลให้แล้วก็สงเคราะห์ให้ ใช้บุญญาฤทธิ์ไทยอิทธิฤทธิ์ใช้มหาภิญญาของท่านบุญกรรมฐานของท่านบุญพระพุทธญาณของท่าน อุทิศแผ่บุญให้เขาก็เลยได้ไปสวรรค์ แต่คนที่ลงนรกไปแล้วเนี่ยมันช่วยไม่ได้ไงฮะเนี่ยที่พ่อพราหมณ์พยายามบอกนะฮะ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะฮะไม่ใช่พ่อพราหมณ์จะมโนแล้วมาพูดเองนะฮะ นะครับ แล้วก็ อยากจะ บอกเพื่อนๆเลย นะฮะว่า ส่วนตัวพ่อพราหมณ์เนี่ยพ่อพราหมณ์เชื่อ 100% ว่าเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้น อย่างแน่นอนนะฮะ อย่างแน่นอนนะอันนี้นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ พ่อพราหมณ์จึงอยากที่จะมาพูดแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถึง เรื่องราวต่างๆนี่แหละนะฮะ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ชีวิตคนเราเนี่ยทุกๆคนทุกๆชีวิตเนี่ยนะ ไม่ต้องไปดูภายนอกแล้วฮะเพราะว่าภายนอกตอนนี้มันดูไม่ได้แล้ว ดูโลกนี่ก็ดูไม่ได้ดูภายนอกของประเทศเราก็ดูไม่ได้แล้ว ต้องเลือกเส้นทางเองแล้วจะเลือกว่าจะเลือกเส้นทางไหน เราไม่ได้ปฏิเสธความเป็นจริงความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ก็ต้องทำมาหากินก็ต้องทำกิจการงานอะไรก็ทำกันไปดิ้นรนกันไป อะไรกันไปตามอาชีพแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือศีลฮะ คือศีลคือสมาธิคือปัญญานะเจริญศีลใช่ไหมมีสมาธิตั้งมั่นในศีลมีปัญญาพิจารณาเหมือนที่พ่อพราหมณ์บอกคนตายหมดโลกสัตว์ตายหมดโลกตายเมื่อไหร่ฉันจะไม่แย่เราเดงสิ้นตายเมื่อไหร่ฉันจะขอไปพระนิพพาน ถ้าเรารักคนที่เรารักจริงๆเราก็ต้องบอกเขาให้เขาเจริญแบบนี้อย่างน้อยที่สุดเวลาหมด ชีวิตไปหมดลมหายใจไปมันจะได้ไปมีความสุขอยู่โลกสวรรค์โลกพรหมไง ถ้าใครมีบุญบารมีถึงพร้อมแล้วก็จะไปพระนิพพานได้ก็ไปพระนิพพานนั่นแหละดีที่สุด นะขอรับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสาร จงมีความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม มีความปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ในด้านความดีงามก็ขอให้ มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งภพนี้ทั้งภพหน้า มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติเป็นที่ไปในที่สุดเทอญ